ไงให้มีหัวสมองอ่ะเอาไปแบ่งกันล่ะ กูก็พูดไปเลยเนี่ย
มึงเองมึงยังไม่เข้ามาดูเลยบนเดี๋ยวพูด
กดไม่ทัน
ไม่ผมพูดอยู่เว้ยนะทีเนี้ยผมกำลังจะดูว่าเพื่อนกดตัวอะไรกันไอ้เหี้ย
ไม่เข้าใจไม่กำลังตั้งใจฟังไง
ใครมันฟัง NA ว่าขยะจัดมีกะหรี่เป็นร้อยมีสกอยเป็นหมื่นแต่พี่ยุทธนั้นไม่สนคนอื่นหรอกเพราะว่าพี่ยุทธนั้นสนแต่นมเธอ
เฮ้ย
โคตรคมนี่
เสี่ยว เซลปีว่ะ
คมจัด
รออะไรอะเฮีย เรื่องแผนนะมันคิดออกอยู่แค่บางเรื่องเฮียไอ้เฮียพี่คิดเรื่องเกณฑ์คิดออกนะพอเรียนจริงๆเย็ดแม่นั่งโง่เป็นควายอะ
เล่นอะไรดีวะ
อะไรครับน่ะ เล่นเธอดีสุด เอาละพี่เขาเล่นตัวที่โหดที่สุดในโลกว่ะ
กูเล่นนิกฟิลลี่เลยนะเว้ย
เอ้ยมันเป็นคนมันเป็นคนตาเดียวมันเลยยิงแม่นนะพี่
อ๋อแบบ
ไอ้เหี้ยนักแข่งเขาเล่นกันนะเว้ย
ปกติ ปกติคนยิงปืนเขาต้องหลับตาข้างหนึ่งใช่ไหมอันนี้มีตาเดียว
เนี่ย
เออ
เนี่ยเออ
เอออันนี้ตาบอดไง
ใช่ คือ
ไม่ตอนแรกเล็งด้วยตาขวาแต่โดนยิงสวน
อ๋อ
ตาบอด
โดนยิงสวนไม่ตายได้ไง
ไม่แต่คือเขาเป็นคนที่โหดไง พี่เออ
Your drone has found a bomb.
เหี้ยโดนยิงสวนตาไม่ตายได้ไงวะ
ไม่ตายไงแบบทะลุกล้องมาโดนสะเก็ดเฉย
อืมฐานพันตึกไอ้
มันมี
ๆ
เหี้ย
คือ
แต่กระสุนที่ใช้กระสุน.50 นะ
Insertion in 10 seconds.
โอ้
มันมี Mosquito
โหไล่ครับ
มันมี Mosquito แล้วก็มีเจเกอร์
5 seconds.
มีตัวลงละ
ทำแค่ทางเจเกอร์ไงแค่มี เต่าอะ
Proceed to bomb location and
แค่ทางเจเกอร์ แค่ทางวาวไม้ด้วยเหี้ย
อันนี้จะมาสอนทฤษฎีความน่าจะเป็นของการเล่นเกมมันนะครับ ไอเด็กเฮียจะมึงจะ spawn peek กูเหรอไอสัตว์เก็บดิไอเด็กเฮียลูกกะหรี่ สวยเอ้ย โอ้โหถอดเอ้ย
โดนอะไรเจ็ด
มันมีตัวฟรียืนอยู่ตรงนี้เออสวย ทอนอยู่ใน ห้องน้ำ
OpFor last stop standing.
ห้องน้ำนะทอนตายแล้ว
ไอ้ทอนตายแล้วสวยแพนเลยพี่แพนเลย
หมอหมอหมอ
ตาย
สวย
เอ้าไม่ทันแฟน
OpFor eliminated. Friendly mission successful.
ตายแตก
ใส่แตก
เออวันเนี้ยผมเล่นที่ยุทธแล้วผมเจอคนไทยเว้ยคือตอนแรกผมอยู่คนละทีมกับมันพิมพ์ว่า
อืม
easy เขาเข้ามาแค่ 2-3 ทีเอาเธอไปแล้วเออดิขอผิดพลาดที่ผมนั้นกรอด
Proceed to bomb location and defuse it.
ไปจัดการในนี้ก่อนนะ จัดการเยเกอร์ก่อนไม่งั้นจัดการตัวพีคไม่ได้
มันมีเอเกอร์ดักสโมกอะ
เด็กก็ตายละ
แค่นั้นแหละ
เลย
โคตรสวยเพื่อนเรา แป๊บนึงนะพี่
เอาทวีตเข้าได้ไหมอะ
เออนี่กูกำลังมาใจเย็นๆหน่อยนะ
เนี่ย มันมีเอเกอร์อะ มันมีเอเกอร์ยิงเอเกอร์ยิงเอเดียส
กูยิงพังไปแล้วหนึ่ง
ตายแตกแล้ว
แปะ ระเบิดอุ้ยไอ้เหี้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ไม่ทันเว้ย เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยมันทันที่ทันว่ะ
ทันว่ะ กูจัดการเองแป๊บนึง
ตัวลมมันอยู่ไหนวะ
เอาทวีตเอาทวีตไปอย่าตีดิ
อุ้ยเหี้ย เละ
ไม่ทันว่ะ
ตายแตกตายแตกตายแตกทันทันทัน ตายตายตาย
อุ้ยเฮียมิล่าแม่ง มิล่าอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ในใจ
โอ้ใคร ใครเล่นในเอ้ยเนี่ยเขาอยู่นี่แล้ว อยู่นี่อยู่นี่วิ่งอยู่ตรงนี้วิ่งอยู่ตรงนี้บิงโก ระวังประตูนะ
ไอ้เหี้ย
อ้อมมาอ้อมได้อ้อมอ้อมได้อ้อม อย่าไปดักหน้าประตูนะ
เหี้ย โอ้
เข้าด้านไอ้ตรงกระโดดข้างหลังก็ได้ ที่มีบันได
มันเอา
เวลา
โอ้
โอ้ย
ยเหี้ยคม
เครียดเดี๋ยวนี้ทอนแม่งบัฟมาคนเอาใหญ่เลยนะไอสัตว์
มันบัฟอะไรวะ
มันเปลี่ยนไอ้นี่ไงเปลี่ยนดอทเป็น 1.5
เปลี่ยนดอทเป็น 1.5
เออ
แล้วปืนเสือกนิ่งด้วยประเด็นอะ
ไอ้เหี้ย
ใช่เฮียมันเลยโกงอ่ะเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยว
เม เม meta เนี้ยคือตัวไหน1.5แม่งเก่งหมดวาไมวอร์เดน
ใช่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 
อ่ะว่าไม่มันเอา1.5กลับมาแล้วเหรอ
เออมันก็กลับมานานแล้วพี่
มีตั้งนานแล้วพี่มีประมาณสองแผ่นแล้วพี่
พี่ไปอยู่ไหนมาเนี่ย
สมัยก่อนมันเอาออกว่ามันโกงไปติด
ตอนนี้มาแล้ว
MP5 กลับมาอีกแล้วเหรอ
ตอนนี้มีแล้วกลับมาแล้ว
เออเอากลับมาแล้วพี่
วาไม
ไม่
เออดี
วอร์เดนอารุณีอะไรเก่งหมดเลย
ไม่แต่ถ้าตอนในความคิดผมคือวาไมก็เป็นตัวที่น่ากลัวที่สุดอยู่ดีอ่ะถ้าแบบว่าหนึ่งหนึ่งอ่ะมันจริงๆอ่ะ
เอ้ย
ที่
กูเห็นอ่ะ
กำแพงเอมันไม่
ผมไอ้เหี้ยผม
ได้ฟอร์สเว้ย
ผมน่าจะเล่นดอคาบีแบบน่าที่น่าจะได้แฮกสะดวกเลย
ผมอยาก spawn peek มากเลยแต่รอเล่นฝั่งกันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันตายหมดใช่ไหมเพื่อน
เหี้ย มาเลย อย่าหน้าลังโคน เปล่าเปล่า อันนี้
เฮ้ย
นิ้ว
มีมิว
คาบิตะโคตรเอาอ่ะ
ตัวมันเอาจัด โอ้โหไอ้เหี้ย แม่งเอามิวแจมจันไรมาก ชั้นสองเคลียร์ปะ สองเคลียร์ปะ
ไม่เคลียร์ สวย
ตายเฉยไอ้เหี้ย ควาย โดนเน็ตกูรัด ตายตายตาย
สวยจัง
มาดิ
เฮ้ย
เหี้ยตายนี้กู
มีห้องน้ำ
ตายนี้กูลากหัวคมๆด้วย
กีฬาอยู่ห้องน้ำกีฬาอยู่ห้องน้ำ
ตายอ้าวไอ้นั่น
สวย
พี่ยุ
สวยจัดเหี้ย
มึงรัก แต่กวกกระปืนโพกิ้งมันแล้วมันจะตายแล้ว
อะไรวะ
ผมจะปืนโพกิ้งมันพี่ผมจะย่ำยีศักดิ์ศรีแห่งความเป็นกระเทย
เกี่ยวเหี้ยอะไรกับกระเทยไว้เนี่ย
แม้แต่เอาความเป็นจริงถ้าลิกมันใช้ติเบตมอมอตั้งแต่แรกป่านนี้ทุกอย่างก็จบเรื่องหมดแล้ว คือมันเอาปืนธรรมดายิงใส่ อีวิลมอตตี้ก็จบเรื่องแล้วไอ้เฮีย
Protect the bombs.
แต่เธอยังไม่นอน
แผ่นปิดแผ่นปิดโดนควายควาย
Op 4 has found a bomb.
โอเคอยู่คนเดียวก็ได้ ถ้าจะทิ้งกัน ตอนนอนมันก็เหงาเหมือนกันด้วย กลางคืนมันเหงาจนเช้ายังไม่นอน
รอเธอมาอ้อน
เป็น
คืนนี้ให้เย็ดด้วยกัน
เฮ้ย
ดีครับฝันดี ใครต่อเพลงมาเมื่อกี้ได้จัดอ่ะ
5 seconds and counting.
กูเองน้องรัก
Op 4 has located.
อ้าว
อ่
เฮ้ย
ใครโดนมีด
า
ยิดเช่
จ้วง
โอ้สวยจัดเชฟ มันเอาแม่งเลย กูรันเอาแม่งเลย
โอ้ยอุ้ย
ไอคิวอยู่นี่ ตาย โอ้ยใช่บอยเฮีย
4 remaining.
ตัวอยู่ไหนวะ
ไอคิวตายโดนกูรันเอา
รันเอาแม่งเลยเฮีย อยู่ไหนวะเอ็ด โอ้โหไอสัตว์แอบโคตรเนียนไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอะ
อยู่ในดงป่าพี่
ลงป่าข้างนอกอ่ะ
รอเหี้ยอะไรกูยิงสเปรย์ใส่มันไปโดนแค่นัดเดียวอ่ะ
นั่นมะ
เอา
ไอ้
อยู่ฝั่งไหน
แล้วที่
เหี้ย
ฝั่งนู้นอ่ะ
ฝั่งนู้นพี่ฝั่งนู้นเอาแล้วทีกูรันเอากันหมดเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยมันไม่กล้าเข้าแล้วนั่นไอ้เหี้ย
มันวิ่งอยู่เว้ย
แม่งได้แบบตาลีตาเหลือกกันตอนนี้
แบบประมาณว่ากูเอาไงกับชีวิตดีวะ
อะ
เอ้ยหน้าจอหน้าจอหน้าจอมาหน้าจอมา
หน้าจอเหรอกระบะไม่มีคนจ่อนะมันจ่อตัวเองไม่ได้มีไฟฟ้าอยู่ไม่ใช่เหรอ
มันปลาเอ็มพีป่ะเมื่อกี้
ไม่เมื่อกี้มีคนใช้กล้องช็อค
เสียง อ๋อ
นี่อยู่นี่
นี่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 แก๊สแก๊ส
พิยุทธพับโล พิยุทธพับโลพิยุทธพับโลพิยุทธพับโลมัน
อู้อะ
Eliminated. Mission successful.
โหเยี่ยโคตรได้ timing อ่ะ
นัดเดียวพอ
เย็ดแม่ สวัสดีครับตาลิก
จุด .44แมกนัมเข้าที่หัวเมื่อกี้
ทำไมตาลิกหน้าเหี้ยจังเลยครับ
เฮ้ยพิมพ์
ระยะ
ให้หน่อยพิมพ์ให้หน่อย.44แมกนัมเข้าที่หัว